สำหรับจุดเริ่มต้นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือเริ่มจากความฝันเล็กๆค่ะ ตั้งแต่วัยเด็กเพราะว่าเราก็อยากมีบ้านหลังน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไว้แบบอยู่ตอนแก่อย่างนี้ทีนี้พอเราโตขึ้นเนาะแบบก็เลยคิดว่าอายุพอเหมาะแล้วแล้วก็การงานเราคิดว่าเราไหวเราก็เริ่มมองหาบริษัทที่น่าไว้ใจนะมาเลือกที่บริษัทเนี้ยค่ะเราประทับใจตั้งแต่ที่เวลาที่เราเข้าไปดูในเฟซแล้วก็เห็นแบบบ้านในส่วนของแบบบ้านเองเรามีส่วนออกแบบบ้านค่อนข้างประมาณ 40% เลยทีเดียวค่ะบ้านก็คือเป็นสถานที่ที่มีความสุขของเราอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็ตกลงที่จะสร้างกับบริษัทนี้บ้านคือออกมาตรงตามใจที่เราอยากได้แล้วก็ทุกส่วนของบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้สอยของมันได้อย่างเต็มที่อะค่ะ ดิฉันนางสาวสุริดาแสงดีนะคะชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะตอนนี้ประกอบอาชีพพยาบาลวิชาชีพอยู่โรงพยาบาลมหาสารคามนะคะ สำหรับช่องทางที่รู้จักกับนัดมาโฮมนะคะก็คือเป็นรุ่นพี่แนะนำมาอีกทีว่าบริษัทนี้นะคะที่มีคุณภาพก็คือมีความสนใจอยากที่จะสร้างบ้านพอดีค่ะก็เลยติดต่อกับทางนัดมาโฮมไปอะค่ะ ในส่วนของการแนะนำของทางบริษัทนะคะก็คือค่อนข้างแนะนำดีเลยค่ะก็คือตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบบ้านขั้นตอนก่อสร้างขั้นตอนโครงสร้างขั้นตอนเลือกอุปกรณ์ต่างๆนะคะแนะนำเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็เข้าใจลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับสิ่งที่ประทับใจกับทางบริษัทนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือเป็นกันเองนะคะแล้วในเรื่องของการสร้างบ้านก็คือใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็งานค่อนข้างเนียบมากๆเลยค่ะ ในส่วนของวิศวกรนะคะก็ตั้งแต่เรื่องของการวางแผนเลยนะคะก็วิศวกรก็คือจะมาคุมหน้างานเองส่วนของวางฐานรากนะคะคือการลงเสาเอกเสาโทในส่วนนี้ก็จะมีวิศวกรมาคุมงานอีกทีแล้วส่วนของโครงสร้างนะคะตอนนี้จนถึงทาสีแล้วก็เลือกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็คือจะมีวิศวกรนะคะมาคุมงานให้ทั้งหมดนะคะก็มีการเข้ามาดูหน้างานเป็นประจำค่ะแล้วขาดตกบกพร่องส่วนไหนนะคะแล้ววิศวกรเขาก็จะมีการแนะนำค่ะในส่วนที่เปลี่ยนแปลงตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถชี้แจงให้กับทางวิศวกรได้แล้วก็เจ้าของบริษัทเองได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนให้เราพอใจอะค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องของการสร้างบ้านเองก็เป็นความฝันหนึ่งอะค่ะที่อยากจะสร้างมากๆเลยค่ะแล้วทีนี้บริษัทนี้ก็เหมือนแบบทำให้แบบว่าเดินตามฝันแล้วก็ได้บ้านในตามแบบที่เราอยากได้แล้วก็ในส่วนของบ้านเองเราแทบจะเป็นคนที่เลือกเองแล้วก็ออกแบบเองทั้งหมดละค่ะแล้วสิ่งที่เราสื่อออกไปแล้วก็ทางบริษัทเองก็สามารถทำให้เราประทับใจมากๆเลยค่ะถือว่า ออกมาดีมากๆเลยค่ะประทับใจมากๆค่ะ ค่ะในส่วนถ้าใครสนใจนะคะก็คือแวะเวียนมาดูได้ค่ะ <laughs> อยู่สารคามนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักไปกับทางเพจนัดมาโฮมรับสร้างบ้านได้เลยนะคะ แนะนำมากๆค่ะ